สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่า ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ท่านใดที่จะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ หุ้นดาวโจนส์เนี่ย เสียหลักแล้วนะครับ เสียหลักไปสาม สามงวดแล้วนะ หลุดสามวันต่อกันเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ชมเพื่อความเป็นความบันเทิงก่อนกันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเริ่มมาวันนี้ไหม ถ้าเริ่มมาเดินมาดีวันนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านลุ้นลมก่อนนะ แต่ถ้าท่านใดชอบก็จัดไปก็แล้วกันนะครับ แต่เบาๆนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอันนั้นนะครับ ก็ขอให้มัน ปกติก่อนกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้บอกทางหนึ่งไปทางหนึ่ง บอกทางหนึ่งไปทางหนึ่ง จับไม่ถูกทักทีเลย ประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง วี ไอ พี ทุกๆวันเลยล่ะ มาเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ เราก็จะมาเริ่มชมกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะ อ่า ประมาณนี้ ดาวโจนส์เช้า เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เน้นที่เก้านะ เก้า เก้าอะไร เก้าห้า เก้าห้าห้าเก้านะ เก้าหกหกเก้านะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ลองก็คือ เก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับ อืม ประมาณนี้นะ อืม อ่า ศูนย์เหรอคะนี้ ศูนย์ข้างหน้าคือชุดเน้นนะครับ อ่า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวรองก็ตามนี้เลยนะครับ รองนะ ตัวรองนะ อืม ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์สอง นะครับ รองนะ ประมาณนี้ ตัวกันนะครับ ตัวกันคือหนึ่งนะ อืม อ่า พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนกันแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ครับผม อันนี้เน้นข้างหน้าเน้นข้างหลังรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ลุ้นลมไปก่อนนะ เพราะว่ามันหลุดสามวันต่อต่อกันแล้ว เอ่อ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านชมชมไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ อ่า สวัสดีครับผม